ช่องที่นำคุณไปพบกับเสียงเครื่องยนต์ที่คำราม การออกแบบที่น่าตื่นตาและพลังที่ไร้ขีดจำกัดไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สปอร์ตหรือยานยนต์ทางทหาร เรานำเสนอทุกสิ่งที่ขับเคลื่อนด้วยพลัง วันนี้เราจะพาคุณก้าวออกจากโลกของรถยนต์ทั่วไป ไปสู่สุดยอดแห่งเครื่องจักรสงคราม รถถังหลักประจำการรุ่นใหม่ของไทยปี สองพันยี่สิบหก หรือ T สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด รถถัง T สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ไม่ใช่เพียงแค่ยานพาหนะทางทหาร แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และการก้าวสู่ความเป็นผู้นำด้านวิศวกรรมของประเทศไทย T สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นรถถังหลักประจำการรุ่นล่าสุดของประเทศไทยที่พัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ดี ที ไอ ร่วมมือกับพันธมิตรภายในประเทศและต่างประเทศ รถถังรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ทันสมัยเทียบเท่ากับรถถังชั้นนำของโลกอย่าง เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams ของสหรัฐอเมริกาหรือ T เก้าสิบ เอ็ม เอส ของรัสเซียแต่ได้รับการปรับแต่งให้เหมาะสมกับภูมิประเทศ ภูมิอากาศและกลยุทธ์ของกองทัพไทยโดยเฉพาะ หัวใจของ T สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จขนาด หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าให้ความเร็วสูงสุดบนถนนถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ทุรกันดาร แม้มีน้ำหนักมากกว่า หกสิบ ตันแต่มันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัว ด้วยระบบกันสะเทือนขั้นสูงที่ทำให้ขับผ่านป่าดิบ แม่น้ำหรือภูเขาได้อย่างมั่นคง เรื่องความเร็วอาจสำคัญแต่สำหรับรถถังสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า คือเกราะป้องกัน T สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด มาพร้อมเกราะผสมหลายชั้นที่ประกอบด้วยเซรามิกขั้นสูง เหล็กกล้าแรงสูงและแผ่นเกราะระเบิดปฏิกิริยาทำให้สามารถทนต่ออาวุธต่อต้านรถถัง ไม่ว่าจะเป็น อาร์ พี จี หรือกระสุนเจาะเกราะขั้นสูงนอกจากนี้ยังติดตั้งระบบป้องกันแบบ Active Protection System เอ พี เอส ซึ่งสามารถตรวจจับและทำลายภัยคุกคามก่อนที่จะกระทบตัวรถ ในการสู้รบการมองเห็นคือชีวิต T สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ติดตั้งระบบเล็งแบบพาโนรามาสำหรับผู้บังคับการ พร้อมระบบอินฟราเรดความร้อนสำหรับพลปืน และมีระบบเซ็นเซอร์รอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้ลูกเรือมีภาพรวมของสนามรบแม้ในสภาพแสงน้อยหรือหมอกควัน อีกทั้งยังมีระบบสื่อสารเข้ารหัสและสามารถเชื่อมโยงข้อมูลร่วมกับหน่วยรบอื่นๆ และโดรนได้แบบเรียลไทม์ มาถึงอาวุธยุทโธปกรณ์หลัก T สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูง และขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้พร้อมระบบโหลดอัตโนมัติที่ช่วยให้ยิงได้สูงสุด แปด นัดต่อนาทีขณะเคลื่อนที่ อาวุธรองประกอบด้วยปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และสถานีอาวุธควบคุมระยะไกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร สำหรับป้องกันทหารราบและโดรนอีกทั้งยังมีเครื่องยิงระเบิดควัน ระบบเตือนด้วยเลเซอร์และระบบต่อต้านอากาศยานในระดับพื้นฐาน สิ่งที่โดดเด่นอีกประการของ T สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คือการออกแบบแบบแยกโมดูลทำให้สามารถเปลี่ยนหรือซ่อมแซมชิ้นส่วนได้ง่ายภาคสนามโดยไม่ต้องยกออกจากแนวรบ ลดเวลาในการซ่อมและเพิ่มความพร้อมรบในระยะยาว ภายในตัวรถก็ถูกปรับให้ทันสมัยและสะดวกสบายขึ้น แม้จะอยู่ในรถถังลูกเรือจะได้รับความปลอดภัยด้วยที่นั่งดูดซับแรงกระแทก ระบบป้องกันนิวเคลียร์ชีวภาพและเคมี เอ็น บี ซี และแผงควบคุมแบบดิจิทัลลดการใช้หน้าปัดแบบเดิมและทำให้การฝึกใช้งานง่ายขึ้น อีกหนึ่งความภาคภูมิใจคือกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชิ้นส่วนรถถังรุ่นนี้ผลิตภายในประเทศ รวมถึงแผ่นกรอบระบบอิเล็กทรอนิกส์และซอฟต์แวร์ต่างๆ ซึ่งไม่เพียงช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ แต่ยังช่วยให้สามารถอัปเกรดหรือบำรุงรักษาได้ง่ายและรวดเร็วในอนาคต กองทัพบกไทยมีแผนจะทยอยเปลี่ยนรถถังเก่ารุ่น Type หกสิบเก้า ไอ ไอ และ T แปดสิบสี่ ด้วย T สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด โดยชุดแรกกำลังเข้าสู่การฝึกใช้งาน คาดว่าพร้อมรบเต็มรูปแบบภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด การพัฒนา T สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด แสดงให้เห็นถึงแนวทางใหม่ของกองทัพไทย ที่มุ่งเน้นความคล่องตัวความทันสมัยและการพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยี มากกว่าการพึ่งพาจำนวนเพียงอย่างเดียว และไม่แน่ว่าในอนาคตรถถังรุ่นนี้อาจกลายเป็นสินค้าส่งออกสำคัญของไทยไปยังประเทศเพื่อนบ้านในเอเชีย แอฟริกา หรือแม้แต่ตะวันออกกลาง T สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถถังแต่มันคือตัวแทนของวิศวกรรมไทย วิสัยทัศน์ด้านความมั่นคงและเทคโนโลยีทางทหารในยุคใหม่ที่รวมระบบ เอ ไอ การสื่อสารดิจิทัลและอำนาจการยิงอันทรงพลังไว้ในคันเดียว ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้เกี่ยวกับ T สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด รถถังหลักประจำการรุ่นใหม่ของไทย ปี สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเครื่องจักรพลังสูง เทคโนโลยีล้ำยุคและโลกแห่งยานยนต์อย่าลืมกดติดตามช่องยัวคาและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้คุณขับขี่อย่างปลอดภัย และอย่าลืม เครื่องยนต์ของคุณ คือหัวใจของความเร้าใจ